ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปนี้ เฮาจะมาลงข้อมูลล่างนะคะ ข้อมูลเด่นล่าง ไปเบิ่งคำเตือนก่อนเนาะค่ะ คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง ไม่มีเจตนาหลอกลวง ให้ไว้เป็นแค่แนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณค่ะ นะคะ <coughs> ไปเบิ่งชุดล่างเก่าก่อนเนาะค่ะ ชุดล่างเก่าที่เดินยาวๆ ยังไม่หลุดนะคะ ขอให้เดินต่อเนาะค่ะ ขอให้เดินต่อ 8123 ค่ะพี่น้อง สิมาบ่นะคะ จะมาไหมนะคะ แล้วก็แอดจะคัดออกมาเสริมก็คือหลักหน่วยล่างนะคะ หลักหน่วยล่างก็มี 2 กับ 3 นะคะ หลักหน่วยล่าง สูตรนี้ก็มี 3 นะคะ เป็นหลักหน่วยล่างหมดเลยนะคะ แล้วก็ <coughs> คัดออกมาหลายๆ เพื่อให้เบิ่งสถิติการเดิน คัดออกมามื้อนี้หลุดมื้อนี้ก็มีค่ะพี่น้องนะคะ แอดอยากให้พี่น้องเบิ่งว่ามันเทียบชนกันแล้ว มันชนแล้วมันจะเดินต่อบ่นะคะ เอาเฉพาะมื้อนี้ก่อนก็ได้เนาะ แต่ที่แน่ๆ มันชนกันที่กับสูตรเด่นล่างที่เลข 3 นะคะ สี่สูตรนี้มีเลข 3 สามสูตร แล้วก็เลข 0 สามสูตรนะคะ แล้วก็สูตรนี้มี 1 กับ 3 ด้วย แล้วก็ 2 นะคะ แต่เป็นอย่างแอดว่าสำหรับแอดนะ แอดคัดเน้นไว้เด่นล่าง จะมี 8 1 3 สิมีบ่พี่น้องนะคะ ที่ชุดเด่นล่างนะคะ มันกะมีเข้ามีหลุดนะคะ แอดลืมไปว่ามันโซหน้าจอโดนบ่ได้นะคะ ทีนี้เฮาไปเบิ่งชุดเด่นล่างชุดนี้ที่แอดปรับมาจากสูตรเลขเด่นตัวเดียวนะคะ ที่ชุดเด่นล่างตัวเดียวนะคะ จะให้พี่น้องเบิ่งที่ไปที่มานำเด้อ สิว่าจำบ่ได้เนาะ สูตรนี้เฮาเฮ็ดเด่นล่างตัวเดียวสองงวด งวดที่ 3 มันบ่เดิน แอดก็เลยบวก 7 ให้เป็น 5 จะได้มาที่ 4 5 น่ะเนาะ แต่แอดก็ใส่เครื่องหมายผิดไว้อยู่ งวดต่อมาหลังจากที่แอดบวกไว้ มันก็เดินอยู่ที่เลข 4 ล่างงวดที่แล้วนะคะ งวดนี้ก็ได้เลข 3 มันชนกับหลักหน่วยล่างเมื่อกี้ที่เลข 3 นะคะ บัดนี้แอดเลยคัดใบใหม่ออกมา ใบที่บวกเต็มแล้ว เพราะว่าใบนี้มันจะบ่สวยงามปานใด แอดก็มันเป็นกระบ้องกระแบ้ว เห็นบ่คะ แอดก็เลยคัดมาใส่ใบนี้เป็นสองตัว หลังจากเฮาดีดออกจากตัวหนึ่ง เพราะว่าเด่นตัวเดียวไม่เดิน แอดก็เลยเอามาใส่สองตัวมาหนึ่งตัวที่ล่างเป็นเด่นล่างนะคะ นี่ก็คือใบเดียวกัน แอดจะเอาไว้ถ้าบอกพี่น้องทางช่องพุ้นก่อนนะคะ จั่งสิเอาออกได้เนาะค่ะ เพราะว่ามันจะเคียงเนาะพี่น้อง มันจะเคียง ไปดูเด่นล่างสูตรนี้นะคะ เป็นมาจากเด่นตัวเดียวคือกันค่ะ แอดวาง 1 2 3 9 มา พี่น้องบ่เห็นนำเนาะ แต่มันเดิน พอมาวางเลข 3 อ้าว หลุดซะงั้นนะคะ แอดก็เลยมาบังคับบวก 1 ให้มันเข้าเลข 4 เนาะ แต่แอดใส่เครื่องหมายผิดไว้อยู่นะคะ ก็คือ 3 4 งวดต่อมาพันได้ 3 บวก 1 เป็น 4 พันมาอีก กลับเข้ามาเดินอีก มื้อนี้จะมาเดินทางตรงบ่นี่นะคะ แล้วแอดจะเก็บใบเก่าไว้ถ้าพี่น้องเบิ่งนำ เผื่อว่าเขากลับมาเดินทางเก่านะคะ ที่เด่นตัวเดียวที่แถวตรงนี้คือสูตรเดิมนะคะ นี่ก็คือเป็นสูตร <coughs> ว่าซั่น สูตรบวกเพิ่มนะคะ ที่นี่สองสูตรนี้ ชนกันที่เลข 7 ล่าง งวดว่างหันชน 3 ค่อนข้างจะชนได้พี่น้อง ชนทั้ง 7 ทั้ง 8 เลย ชน 3 กับ 4 มา ชน 3 กับ 4 มานะคะ ชน 3 ไม่มา 4 มา ชน 9 9 มาล่าง ชน 6 6 มาล่าง ชน 1 1 มาล่าง มื้อนี้ชน 7 กับ 8 นะคะ ชนทุกครั้งจะมาได้ค่ะ ชน 3 มา 3 4 4 3 ชน 4 มา 4 5 ชน 9 มา 9 8 ชน 6 มา 1 6 ชน 1 มา 1 1 นะคะ สองสูตรนี้ที่ 7 กับ 8 คันถามว่า 7 กับ 8 เปอร์เซ็นต์มากก็หลายอยู่ค่ะพี่น้องนะคะ เปอร์เซ็นต์มากก็หลายอยู่ แต่ชุดเต็มเรายังไม่ได้จับนะคะ เวลาบ่ทันพี่น้อง ได้จับลง ได้ลงแน่นอนแต่ช้านะคะ ได้ลงแน่นอนแต่ช้า ที่นี่ไปมันมีหลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยแล้วก็เลขติดล่างของแอด มันไม่มี 7 มันมีแต่ 8 นะคะ มันมีแต่ 8 สามสูตรนี้นะคะ เดี๋ยวแอดจะเอาสูตรนี้ก่อน เห็นบ่คะพี่น้อง มันไม่มี 7 มีแต่ 8 ที่นี่หลักหน่วยของเรา ก่อนที่แอดจะเอามาลงสูตรนี้เดินมา 5 วันแล้ว สูตรนี้ก็ไว้ใจได้นะคะ ถ้าสูตรบ่หลุดเนาะพี่น้อง ก็ไว้ได้หมดละเนาะ ก็มีเลข 8 ล่างนะคะ มีเลข 8 ล่าง สามสูตรนี้ชนกันที่เลข 8 ล่าง จะมีให้เห็นไหมนะคะ จะมีให้เห็นบ่พี่น้อง เอาสูตรที่มันเดิน เห็นเดินทุกสูตรนั่นแหละ แต่ว่าอันนี้เป็นสูตรใหม่ที่เอามาลง ลงปุ๊บหลุดปุ๊บจังซี่กะมีนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าระหว่าง 7 กับ 8 แอดก็ขอเลือก 8 นะคะ ขอเลือก 8 เป็นแนวทางล่างสำหรับสามสูตรนี้นะคะ สูตรนี้แอดก็เอาให้เบิ่งแล้วเนาะ มันชนที่ 3 นะคะ ชนที่ 3 ชนกับสูตรเด่นล่างของเฮาที่ยังบ่ทันได้หลุดนะคะ เป็นสูตรมาจากเด่นล่างตัวเดียวนะคะ ไปกันเลยค่ะ มื้อนี้ถ้าบ่สูตรบ่หลุดนี่ สามล่างนี่น่าจะเห็นนะครับ ถ้าถามว่าให้ฟันไว้เม็ดเดียวที่ล่างน่ะ แอดขอเลือก 3 แต่แอดเลือก 3 ยามใดมันบ่ออก ว่าซั่นนี่นะคะ มันบ่ออก ไปดูเด่นบนล่างตัวเดียวสูตรที่แอดเอามาใหม่เนาะค่ะ แจ้งเกิดไว้เนาะ กะเทื่อเดินพี่น้องก็จะเห็นแอดจะได้เอาลงต่อนะคะ เด่นบนล่างนะคะ เมื่อกี้ ไปดูสูตรเด่นล่างตัวเดียวนะคะ มาที่นี่ เด่นล่างตัวเดียวสามสูตรนะคะ อันนี้ละสาเหตุหนึ่งว่าเป็นหยังแอดจังจับจังมัก 8 กับ 3 เพราะว่ามันชนกันในเล่มเยอะมากนะคะ ชนในเล่มเยอะมากนะคะ พี่น้องกะจัดไปนะคะ แล้วก็หลักสิบล่างสูตรนี้เพิ่งคัดออกมาสูตรเดียว แอดบ่มีเวลาเบิ่งสูตรเดียวไปก่อน เข้าคือเข้า หลุดคือหลุดนะคะ อันนี้คือแนวทางล่าง เมื่อตะกี้นี่เด่นล่างก็มีแล้วนะคะ หลักสิบล่างได้แอดจะประกบหลักหน่วยให้ อันนี้คือเด่นล่างนะคะ สามตัว 3 4 8 นั้นจะมีให้เห็นไหม ถ้าระหว่าง 3 4 8 นั้นแอดมักหยัง แอดก็มัก 3 กับ 8 พุ้นละนะคะ ระหว่าง 3 กับ 8 แอดก็บ่ค่อยหมานกับ 3 บัดทีนี้นะคะ บ่ค่อยมีหมานกับ 3 กะพี่น้องก็เบิ่งเอาเนาะค่ะ ไปเบิ่งหลักหน่วยเนาะค่ะ พี่น้อง หลักหน่วยล่าง หลักหน่วยล่าง อันนี้เดินในเล่มนะคะ เดินหลายงวดก็นี่นะคะ ประมาณห้างวดได้บ่นะคะ เด่นล่างสองสูตรนี้ตัวเลขมันจะเหมือนกัน พอแอดเข้าไปดูสูตรแล้วนะคะ ไปดูสูตรแล้วมันเป็นค่า มันจะเป็นสูตรค่าใกล้เคียงกันมาก แอดจะเลยจะขออนุญาตเอาออกใบหนึ่งนะคะ ถ้าไล่แล้วมันจะเป็นค่า อาจจะเอิ้นว่าค่าเดียวกันเลยก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นแอดก็ขอออกใบหนึ่งนะคะ ที่นี่สูตรนี้ก็คือหลักหน่วยล่างนะคะ หลักหน่วยล่าง แล้วก็หลักหน่วยล่างสูตรนี้ก็เอาออกมาอีกนะคะ หลักหน่วยล่าง วันนี้สูตรหลักหน่วยบนล่างของเราชนกันที่เลข 5 สามสูตร เป็นสูตรบนล่างนะคะ เป็นสูตรบนล่าง แอดก็สิจับใส่หลักหน่วยของแอดคือกันเลข 5 นี่มื้อนี้นะคะ สิมาบ่ อันนี้คือหลักหน่วยล่างชนที่ 0 กับ 5 กับ 7 บ่พี่น้อง หลายโพดเนาะค่ะ หลายไป เลือก 5 กับ 7 ก็แล้วกันนะคะ อันนี้คือหลักสิบ หลักสิบล่างแคปไว้พี่น้องเพื่อมันมานะคะ เฮาจะได้มีสูตรแจ้งเกิดนำเนาะค่ะ แอดคือเอาลงหลายแท้ เอาลงมาให้เบิ่งเป็นแนวทาง บางท่านก็ว่าเอาหลายๆ นี่ล่ะแอดนะคะ เอามาหลายๆ นี่ล่ะ มันผู้ใดมักกะจัด ผู้ใดขัดกะผ่าน เอฟซีบอกแอดว่าจังซี่เนาะ แอดก็เลยจัดไปก็สั่นนะคะ ถ้าเอาสูตรน้อยตัวก็จะเอาสูตรนี้นะคะ 98 45 43 เอา 5 ไว้หลักหน่วย ตัด 5 อยู่หลัก 10 ออก 35 45 75 มาบ่ เอา หมานๆ พี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอยุติไว้ส่ำนี้ พ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ